ระบบ Autopilot ของ Tesla ยังคงน่าเป็นห่วง หลังปลัดคมนาคมสหรัฐวิจารณ์ไว้ว่ายังคงธรรมดาเกินไป ข่าวของ Tesla ยังคงร้อนแรงไปกับการใช้งาน Autopilot ที่มีทั้งข้อดีข้อเสียตามมาไม่รู้จบ จนคราวนี้ปลัดคมนาคมของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกมากล่าวเองเลยว่า ที่มองว่าการใช้งานระบบช่วยขับขี่ มันไม่ได้มีประโยชน์เอาเสียเลย ทางท่านปลัดได้วิจารณ์ Tesla เอาไว้ถึงระบบ Autopilot ที่ยังคงมีคู่มือแนะนำให้ผู้ใช้ต้องคอยอยู่หลังพวงมาลัย และคอยมองถนนตลอดเวลา ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับคำว่า Autopilot สำหรับเขาเลยสักนิดเดียว
And the claims aren't being thrown around that somehow means you don't have to have your eyes on the road and your hands on the wheel.
แม้ทุกคนจะต้องไม่ลืมว่าระบบของ Tesla ยังคงอยู่ในเลเวล 2 หรือบังคับให้ผู้ขับขี่ยังจับตามองถนนอยู่เหมือนเดิม แน่นอนว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาทาง Tesla ก็เพิ่งจะเรียกคืนรถมากถึง 360,000 คัน เพราะระบบ Full Self Driving ตัวทดลองยังไม่สามารถใช้งานได้ดีพอ และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากจนเกินไป แม้คนที่สนใจใช้งานระบบนี้ต้องเสียเงินมากกว่ารถรุ่นนี้ปกติถึง 150,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 520,000 บาทเลยทีเดียว นอกจากนี้รถของ Tesla ยังต้องเตรียมถูกตรวจสอบจากองค์กรบริหารความปลอดภัยบนท้องถนนของสหรัฐอเมริกา เพื่อหาจุดบกพร่องในตัวรถของพวกเขา ส่วนกระทรวงยุติธรรมก็กำลังตรวจสอบว่า Tesla แอบใช้คำโฆษณาที่เกินจริงในระบบ Autopilot หรือไม่ ซึ่งทางอีลอน มัสก์เองยังคงพยายามหาทางให้รถของพวกเขาสามารถขับขี่ได้เกือบอัตโนมัติทั้งหมด แม้จะเกิดปัญหาในรุ่นปัจจุบันอย่างที่เห็นกัน ส่วนระบบ Autopilot ในประเทศไทยนั้นหลังจากที่คนใช้ Tesla หลายคนได้ซื้อแพ็กเกจ Full Self Driving มาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยแม้แต่สักนิดเดียวบนท้องถนนประเทศไทย เนื่องจากสภาพถนนที่ไม่เอื้ออำนวย สภาพการจราจรที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ อีกทั้งการขับขี่ต่างๆของคนในประเทศไทย ก็ยังคงห่างไกลคำว่า Autopilot อยู่ดี ดังนั้นใครที่อยากใช้งาน Autopilot ก็คงต้องหวังเอาไว้ว่าประเทศไทยจะตีเส้นถนนให้ชัดได้สักที ก่อนที่ระบบ Autopilot จะใช้งานได้จริง ส่วนใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share Channel UNDER-EV ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ